ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ โดยเฉพาะในช่วงนี้อาตมาก็ได้นำธรรมะเรื่องอานิสงส์ของการไม่ติดในกามมาบรรยายให้ญาติโยมได้ติดตามรับฟัง ในวันก่อนอาตมาก็ นำเอาเรื่องในอดีตชาติของพระพุทธเจ้านะในสมัยที่เป็นพระโพธิสัตว์ ซึ่ง ท่านก็ได้สละกามทั้งหลายออกบวช นะ ญาติโยมฟังมาถึง ตอนที่ พระมเหสีของพระราชานะ ได้ ไปทูล เรื่องของ เรื่องของแร้งนะโยมนะเรื่องของแร้งที่ กินมากโยมกินมากแล้วก็ ไม่สามารถที่จะบินขึ้นตรงๆได้นะเพราะความหนักท้อง เวลาบินก็บินไปแบบ อืม เฉียงเฉียงโยม เมื่อไม่สามารถบินขึ้นตรงๆบินไปเฉียงเฉียงเพราะความหนักท้องเนี่ยก็ไปติด เอาตาข่าย แล้วก็เป็นอุปมาอุปไมยให้กับ พระ ราชา ได้ทรงสดับไปนะ ว่าพระองค์นะทรงเป็น บุคคลผู้โง่เขลานะตกอยู่ในอำนาจของตัณหาเนี่ย ไป เคี้ยวกินสิ่งที่ผู้อื่นเขาคายทิ้งไว้แล้วนะก็คือกามคุณห้าที่พราหมณ์ปโรหิต ซึ่งเป็นสหายโยม คายกามคุณหรือว่าโภคสมบัติเนี่ย พระองค์เองกลับไปรับเอาเข้ามาเนี่ย เป็นผู้ที่ไม่น่าสรรเสริญเลยนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นโยม ทีนี้ ญาติโยมก็ฟังมาถึงตอนนี้นะ ทีนี้ข้อความจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ฟังต่อได้เลยก็แล้วกัน พระราชาทรงสดับคำของพระเทวีแล้วได้เป็นผู้มีวิปฏิสารคือเดือดร้อนพระทัยนะ ภพทั้งสามปรากฏประหนึ่งไฟลุกโพลงแล้วภพทั้งสามก็คือกามภพ รูปภพอรูปภพ กามภพก็ได้แก่อบายภูมิสี่มนุษย์หนึ่งสวรรค์หก นี้เรียกว่ากามภพจะมี มีอยู่สิบเอ็ดภูมินะโยมนะคืออบายภูมิสี่มนุษย์หนึ่งสวรรค์หกรวมเป็นสิบเอ็ดเนี่ย เรียกว่ากามภพ ส่วนรูปภพก็ได้แก่รูปภพสิบหกชั้น อรูปภพก็คืออรูปภูมิสี่ชั้นโยม อันนี้เรียกว่า ภพทั้งสามนะ ก็คือวัฏฏะสงสารนั่นเองวัฏฏะสงสารเนี่ยคือการเวียนว่ายตายเกิด ก็ ปรากฏประหนึ่งว่าเป็นไฟลุกโพลงคือ แผดเผาอยู่เท้าเธอเกิดความสลดพระทัย พระราชาก็สลดใจโยมที่ ตัวเอง มาทำในสิ่งที่ไม่ควรอย่างนี้นะ ก็คือว่าไป เอาสมบัติที่เขาขายทิ้งไปแล้วเนี่ย เกิดความสลดพระทัยรำพึงว่า ควรที่เราจะ สละราชสมบัติบวชเสียวันนี้ทีเดียว เมื่อจะทรงชมเชยพระเทวีจึงตรัสพระคาถาว่า ดูก่อนพระนางปัญจาลีผู้เจริญ บุรุษ ผู้มีกำลังช่วย ฉุดบุรุษทุพพลภาพ ผู้จมอยู่ในเปลือกตมขึ้นได้ฉันใด เธอก็ช่วยพยุงฉันให้ขึ้นจากกามได้ด้วยคาถาอันเป็นสุภาษิต ฉันนั้นแหละ อันนี้ก็ชื่นชมมากเลยนะโยมนะ ถ้าพระมเหสีไม่ทำอุบายให้เนี่ยก็คงจะ ไม่ได้ข้อคิดไม่ได้พระปัญญาโยม ครั้นพระเจ้าเอกุสารี ราชตรัสอย่างนี้แล้วทรงมี พระราชประสงค์ จะบรรพชาทันที ในขณะนั้น จึงตรัส สั่งให้เรียกอำมาตย์ทั้งหลายมาเฝ้า ตรัสเล่าให้ฟังแล้วตรัสถามว่าท่านทั้งหลายจักทำอย่างไร คือถ้าเราจะออกบวชเนี่ยพวกท่านจะทำอย่างไรอำมาตย์ทั้งหลายก็กราบทูลว่าขอเดชะ พระองค์เล่าพระเจ้าค่ะ อำมาตย์ก็ทูลถามตอบว่าพระองค์จะทำอย่างไรล่ะ พระองค์ตรัส ตอบว่าเราจักบวชในสำนักของหัตถิปาลกุมาร อำมาตย์นั้นจึงกราบทูลว่าขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ จักบวชพระเจ้าข้า พระเจ้าเอกุสารีราช ทรงละทิ้งราชสมบัติในพระนครพาราณสี อันมีอาณาเขตถึงสิบสองโยชน์ ทรงประกาศว่าผู้ใดมีความ ต้องการด้วยราชสมบัติ จงให้ยกเศวตฉัตรขึ้น ครองราชเถิด แล้วทรงแวดล้อมด้วยหมู่อำมาตย์ราชบริพาร พาบริษัทมีประมาณสามโยชน์เป็นกำหนด เสด็จไปยังสำนักของหัตถิปารกุมารเหมือนกัน หัตถิปารกุมารนั่งอยู่บนอากาศแสดงธรรมแก่บริษัทแม้นั้น พระบรมศาสดาเมื่อจะทรงประกาศความเป็นบรรพชิตของพระราชา จึงตรัส พระคาถาว่า พระเจ้าเอกุสารีมหาราช ผู้เป็นอธิบดีในทิศ ทรงภาสิทธิคาถานี้แล้ว ทรงสละราชสมบัติออกบรรพชาอุปมาดัง นาคหัตถีตัวประเสริฐสลัด ตัดเครื่องผูก ไปได้ฉะนั้น อือหือโยมเนาะ เมืองดุจจะเป็น ว่างเปล่าว่างั้นเถอะโยม พระราชาพาบริษัท ถึงสามโยชน์โยมก็เรียกว่ามีบริวาร มาก พอสมควรนะ ในวันรุ่งขึ้นประชาชนที่เหลืออยู่ในพระนครประชุมกันแล้วพากันไปยังประตูพระราชวัง ให้กราบทูลพระราชเทวีแล้วพากันเข้าไปในพระราชนิเวศถวายบังคมพระราชเทวีแล้ว ยืนอยู่ณที่สมควรส่วนข้างหนึ่งกล่าวว่า ก็พระราชาผู้กล้าหาญประเสริฐที่สุดกว่านรชน ทรงพอพระทัยในการบรรพชาเพศ ละรัฐสีมาไปแล้ว ขอพระนางจงโปรดเป็นพระราชาแห่งข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเถิด พระนางเจ้าอันข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย คุ้มครองแล้ว โปรดทรงอนุศาสน์คือสอนนะนะเสวยราชสมบัติ เหมือนเช่นพระราชาเถิด โอ้ก็น่าสงสารประชาชนประสบนิกรพอสมควรโยม เมื่อประชาชนประสบนิกรไม่มีที่พึ่งไม่มีพระราชา ไม่มีผู้ปกครองแล้วเนี่ยชาวประชาราษฎร์จะเป็นอย่างไรโยมนึกถึงภาพเอาก็แล้วกันนะ เออ ก็ไปทูลพระราชเทวีนะให้เป็นพระราชาเป็นผู้ปกครองเป็นที่พึ่งเป็นศูนย์รวม ของความเป็นหนึ่งศูนย์รวมของความสามัคคีโยมพระมหากษัตริย์เนี่ย ทีนี้พระราชเทวีทรงสดับถ้อยคำของมหาชนแล้วได้ตรัสพระคาถาทั้งหลายว่า ก็พระราชาผู้กล้ากล้า ก็พระราชาผู้กล้าหาญประเสริฐที่สุดกว่านรชน ทรงพอพระทัยในบรรพชาเพศ ละรัฐสีมาไปแล้วแม้เราก็จักละกามทั้งหลาย อันน่ารื่นรมใจเที่ยวไปในโลกแต่ผู้เดียว เนี่ยโยมฟังดูนะพวกเรา เป็นพุทธบริษัทกำลังฟังเรื่องอานิสงส์ของเนกขัมมะ คือ การไม่ติดในกามนะ ดูว่าพระมเหสี ท่านไม่ติดในกามอย่างไรโยมสามารถที่จะสละละทิ้งได้นะพวกเราพิจารณาดูว่าควรจะเอาตัวอย่างได้มากน้อยแค่ไหน ก็พระราชาผู้กล้าหาญ ประเสริฐสุดกว่านรชนทรงพอพระทัยในบรรพชาเพศ ละลัทธสีมาไปแล้วแม้เรา ก็จักละ กามทั้งหลาย อันตั้งอยู่เป็นถ่องแถวแล้วเที่ยวไปในโลกแต่ผู้เดียว กาลย่อมล่วงไปราตรีย่อมผ่านไปชั้นแห่งวัยย่อมละ ลำดับไป กาลเวลา วันและคืนอายุ ค่อยๆละไปโดยลำดับโยม แม้เราก็จักละกามทั้งหลายอันน่ารื่นรมใจเที่ยวไปในโลกแต่ผู้เดียว อิสระดีจริงๆโยมนะ การไม่มี เรียกว่าไม่มีภาระเป็นผู้ไม่มีเรือนเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องเป็นผู้อยู่ง่ายกินง่ายอิสระเสรีดุจนก ที่บินไปในอากาศไม่ติดอยู่กับต้นไม้ ทีนี้กาลย่อมล่วงไปราตรีย่อมผ่านไปชั้นแห่งวัยย่อมละลำดับไปแม้เราก็จักละกามทั้งหลายอันตั้งอยู่เป็นทองแถวเที่ยวไปในโลกแต่ผู้เดียว กาลย่อมล่วงไปราตรีย่อมผ่านไปชั้นแห่งวัยย่อมละลำดับไปแม้เราก็จักเป็นผู้เยือกเย็น ก้าวล่วงความคล่องทั้งปวง โยมความคล่องในกามทั้งหลายนะ ถ้าเราก้าวล่วง กามได้ก็จะเป็นผู้เยือกเย็นไม่ต้องเร่าร้อน ทุกวันนี้ที่พวกเราเร่าร้อนกันนักหนานี่ก็เพราะว่าติดในกามนะเดี๋ยวห่วงนั้นห่วงนี้ภรรยาบ้างสามีบ้างลูกบ้างหลานบ้างงานบ้างธุรกิจบ้าง โอ้โหมากมายโยมความยินดีในกามเนี่ยเป็นหล่มจริงๆโยม เป็นกาโมฆะห่วงน้ำคือกามนะ ยากที่บุคคลจะก้าวล่วงได้ ถ้าไม่มีปัญญาจริงเนี่ยจะมองไม่เห็นโทษของกามเลยโยม แม้เราก็จักเป็นผู้เยือกเย็นก้าวล่วงความคล่องทั้งปวงเที่ยวไปในโลกแต่ผู้เดียว ทีนี้ พระนางเทวีทรงแสดงธรรมแก่มหาชน ด้วยคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้แล้วมีรับสั่งให้เรียกภรรยาของอมาตย์ทั้งหลาย มาเฝ้าแล้วตรัสว่าพวกเธอจักทำอย่างไร เราภรรยาของอมาตย์ทั้งหลายกราบทูลถามว่า ข้าแต่พระแม่เจ้าพระองค์เล่าจักทรงทำอย่างไร พระนางตรัสตอบว่าเราจักบวช ภรรยาของหมู่อมาตย์ก็กราบทูลว่าแม้พวก แม้พวกกระหม่อมฉันก็จักบวช พระนางเทวี มีพระสวนีว่าดีแล้วล่ะแม่คุณทั้งหลาย ดังนี้แล้วมีรับสั่งให้ เจ้าพนักงานเปิดประตูพระคลังทองเป็นต้นใน พระราชนิเวศ รับสั่งให้จารึก พระ สุพรรณบัตรว่าขุมทรัพย์ใหญ่ฝังไว้แล้วในที่โน้นบ้างในที่นี้บ้าง แล้วดำรัสว่าใครมีความต้องการ ก็จงขนเอาทรัพย์ ที่เราพระราชทานแล้วนี้ไปเถิด แล้วให้ผูก สุพรรณบัตร แขวนไว้ ที่เสาต้นใหญ่ ให้พนักงานเพรีตีกรอง เป่าประกาศไปทั่วพระนครแล้วทรงสละมหาสมบัติเสด็จ ออกจากพระนคร โอ้โหโยมยิ่งใหญ่จริงๆนะ ทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลหา ประมาณไม่ได้โยม พระเทวีก็ได้ทรงสละทิ้งโดยไม่อาลัยใยดี นี่แหละนะโยมคนที่มีบารมี ผู้ที่มีปัญญาที่สั่งสมมาก็ไม่ใช่เพียงแค่ชาตินี้ชาติเดียวนะโยมนะ ที่สั่งสม การไม่ติดในกามแล้วสละราชสมบัติออกบวชเนี่ย โยมค่อยๆฟังไปตอนจบนะว่า พระเทวีได้กลับมาเกิดเป็นใครในยุคปัจจุบันนี้คือในสมัย พระพุทธเจ้าของเราหรือแม้แต่พระราชาก็ดีปุโรหิตก็ดี นะบุคคลทั้งหลายก็ดีเนี่ย ที่สั่งสมบารมีมาเนี่ยก็จะกลับมาเกิดเป็นใคร ในตอนสรุปชาดกนะขณะนั้นทวยนาครก็เดือดร้อนโกลาหลว่า คือประสงนิกรทั้งหลายนะ เดือดร้อนว่าพระราชาและพระเทวีทรงสละราชสมบัติออกผนวดแล้วพวกเราจักทำอะไรในพระนครนี้ ก็เรียกว่าเมื่อไม่มีที่พึ่งพิงไม่มีผู้ปกครองแล้ว ไม่รู้จะอยู่กันอย่างไรโยมบ้านเมืองอาจจะเกิดโกลาหล มีการรบราฆ่าฟันแข่งแย่งกันเนี่ยเพราะว่าไม่มีผู้ปกครองนะ อยู่ไปก็คล้ายๆกับว่ามันจะไร้ประโยชน์มันจะไม่มีความสุขนะ แต่นั้นประชาชนทั้งหลายก็ละทิ้งเคหสถาน ทั้งที่ยังมีสมบัติเต็มบริบูรณ์จูงลูกหลานออกไปโดยเสด็จพระราชเทวี คือตามเสด็จพระราชาตามเสด็จพระเทวีนะ เรือนโรง ร้านตลาดก็มีสิ่งของวางอยู่เกลื่อนกลาดโดยนิยาม ที่วางแบแผ่ไว้ จะมีผู้ใดผู้หนึ่งซึ่งจะเลี้ยวกลับมาแลดูก็ มิได้มี พระนครทั้งสิ้นว่างเปล่าปราศจากผู้คน ฝ่ายพระนางเทวีทรง พาบริวารมีประมาณสามโยชน์เป็นกำหนด เสด็จไปในสำนักของหัตถิปาลกุมารนั่นแหละ หัตถิปาลกุมารนั่งบนอากาศแสดงธรรมแม้แก่บริษัทนั้นแล้วพาบริษัทมีประมาณสิบสองโยชน์นั้น โยมโดยรอบที่สองโยชน์เนี่ยจะมากมายขนาดไหนคงจะหลายล้านนะโยม บ่ายหน้าไปสู่หิมวันตประเทศโอ้เมื่อก่อนปกติรออยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคานะ พอบริษัทมาประชุมกัน ครบบริบูรณ์แล้วโยมประมาณสิบสองโยชน์นี่ก็พาเข้าไปสู่ป่าหิมวันตประเทศคือป่าลึก เรียกว่า ไปอยู่กินเผือกมันเป็นฤาษีชีไพรเป็นดาบสนะนะ แต่ว่าเมื่อ คือ เวลาพระโพธิสัตว์ แสดงธรรม ต่างๆให้ฟังเนี่ยเช่นให้ สอนเรื่องการเจริญ พรหมวิหารสี่หรือว่าเจริญกสิณเนี่ยบริษัทนั้นก็จะมีสมาธิ หรือว่ามีอภิญญาสมาบัตินะนะ ทวย ทวยนา ครชาวกาสิกรัฐก็ระบือกัน กระฉ่อนไปว่าได้ยินว่าหัตถิปารกุมารรวบรวมบริษัท ได้ถึงสิบสองโยชน์กระทำพระนครพาราณสีให้ว่างเปล่า พามหาชนไปสู่หิมวันตประเทศ ด้วยคิดว่าจักบวช พวกเราจะอยู่ไปใหญ่ในเมืองนี้อืมแม้แต่ว่า มหาชนทั้งหลายโยม ที่ อยู่ภายในพระนครก็ดีภายนอกพระนครก็ดีที่ยังไม่ได้ตามเสด็จ พระเทวีในตอนก่อนนะ ก็ ว่ามหาชนหมู่มากขนาดนั้นเขาออกบวชได้แล้วพวกเราจะอยู่กันทำไมเนี่ย ในเวลาต่อมาบริษัทก็ได้เพิ่ม ประมาณถึงสามสิบโยชน์ โยม หัตถิปารกุมาร ก็ไปยังป่าหิมพานต์พร้อมด้วยบริษัทนั้นท้าวสักกะเทวราชทรงรำพึงดูรู้ พฤติเหตุนั้นแล้วทรงดำริว่า หัตถิปารกุมารออกสู่มหาภิเนษกรมแล้วจักเป็นสมาคมใหญ่ยิ่งควรที่บริษัททั้งหลาย จักได้ที่อยู่ จึงทรงบังคับวิสุกรรมเทพบุตรว่าไปเถิดวิสุกรรมเทพบุตร เธอจงเนรมิตอาสมยาว สามสิบหกโยชน์ กว้างสิบห้าโยชน์โยมอาสมใหญ่มากนะแล้วจัดแจงบริขาร แต่ว่าอาสมใหญ่ในที่นี้คือว่า คืออาสมแต่ละหลังแต่ละหลัง เรียงกันไปกว้างยาวประมาณ สิบห้าโยชน์คูณสามสิบหกโยชน์โยมก็คงจะไม่ใช่เป็นอาสมที่มีหลังคาเดียวกันนะนะแต่ว่าความใหญ่ บริเวณนะหมายถึงว่าบริเวณโยม แล้วจัดแจงบริขารของบรรพชิตไว้ให้เสร็จบริบูรณ์วิสุกรรมเทพบุตร รับเทวบัญชาแล้วไปเนรมิตอาสมบท ขนาดยาวกว้างตามเทวบัญชาไว้ในภูมิภาคอันน่ารื่นรมใกล้ฝั่งแม่น้ำคงคา คือแม่น้ำคงคาตอนที่ติดอยู่กับ หิป่าหิมพานต์นะแต่งตั้งอาสนะมีอาสนะที่ลาดด้วยท่อนไม้และใบไม้เป็นต้นไว้ แล้วเนรมิตบรรพชิตบริขารทั้งหมดไว้ในบรรณศาลาและที่ประตูบรรณศาลาแต่ละแห่งแต่ละแห่ง ก็เนรมิตที่จงกรมไว้ แห่งละหนึ่งที่ มีที่พักกลางคืนและที่พักกลางวันขั้นเป็นระยะ และมีกระดานที่พิงพัก ฉาบด้วยปูนขาวสะอาด ในสถานที่ทุกแห่ง มีพุ่มดอกไม้ดาดาษ ไปด้วยสุรภีและโกสุม ในแนวสวนหย่อมนานาพันธุ์ ในที่สุด แห่งที่จงกรมแต่ละแห่ง เนรมิตบ่อน้ำไว้บ่อหนึ่งหนึ่ง เต็มเปี่ยมไปด้วยน้ำในที่ใกล้บ่อน้ำนั้นเนรมิตต้นไม้มีผลไว้ต้นหนึ่งหนึ่ง ต้นไม้แต่ละต้นก็ผลิตผลดกทั่วถึงกันโอ้โหดีมากโยมไม่ต้องไป หาผลไม้ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะอาจจะหายากแล้วก็ไม่พอบริโภคโยม อันนี้ก็เป็นบุญของพระโพธิสัตว์นะนะแล้วก็ อันนี้บุญของ ดาบสเหล่านี้ด้วยโยมที่ท้าวสักกะ เห็นใจรับสั่งให้ วิสุกรรมเทพบุตรเนี่ยมาเนรมิตอะไรต่างๆไว้ให้ทั้งหมดนี้ได้สำเร็จขึ้นด้วยเทวานุภาพวิสุกรรมเทพบุตรครั้นเนรมิตอาสมสถาน จัดตั้งบรรพชิตบริขารไว้ในบรรณศาลาเสร็จแล้วจึงเอาชาติ และหรดาลจารึกอักษรไว้ที่ฝาว่าใครๆมีความประสงค์จะบวชจงถือเอาบริขารเหล่านี้เถิด แล้วขับไล่หมู่มฤค และปักสี คือสัตว์ร้ายและก็นกที่มีเสียงดังนะ ที่มีเสียงน่าหวาดกลัว ทั้งหมู่อมนุษย์ ที่มีรูปชั่วร้ายให้หลีกไปอาจจะเป็นพวกผีพวกเปรตพวกอสุรกายนะ ให้หนีไปอย่าได้มาเบียดเบียนดาบสทั้งหลายเหล่านี้ ด้วยอานุภาพของตนคือว่าใช้อานุภาพของเทวดาไล่พวก สัตว์ร้ายพวกอมนุษย์ให้หนีไปแล้วกลับไปยังทิพยวิมานสถานที่อยู่ของตนทันที หัตถิปารกุมารเข้าไปสู่อาสมที่ท้าวสักกะประทาน โดย ทางจรไปเฉพาะตนผู้เดียวก่อน คล้ายๆว่าเข้าไปในป่าก่อนนะเห็นอักษรที่จารึกไว้แล้วดำริว่าท้าวสักกะเทวราชคงจักทรงทราบ ความที่เราออกสู่มหาภิเนษกรมดังนี้แล้วจึงเปิดประตูเข้าไปยังบรรณศาลา บรรพชาเป็นฤาษีแล้วออกสู่ที่จงกรมเดินจงกรมไปมาอยู่สองสามวาระแล้ว ยังหมู่ชนที่เหลือให้บรรพชาตรวจ ตราดูอาสมทั่วไป ให้บรรณศาลา แก่สตรีมีลูกอ่อนอยู่ในท่ามกลางถัดจากนั้นมา ให้แก่สตรีชราถัด ออกมาให้แก่สตรีที่มีวัยปานกลางส่วนชั้นนอกสุด ให้บุรุษทั้งหลายอยู่ รายรอบ ครั้งนั้นมีพระราชาองค์หนึ่งทรงทราบว่าในพระนครพาราณสีไม่มีพระราชาประทับอยู่จึงเสด็จมาตรวจดูพระนคร อันประดับ ประดาตกแต่งไว้ดีแล้วเสด็จขึ้นสู่พระราชนิเวศ ทอดพระเนตรเห็นกองรัตนะในที่นั้นๆทรงดำริว่าจำเดิมแต่การ จำเดิมแต่เวลาที่พระเจ้ากรุงพาราณสีทรงสละพระนครเห็นปานนี้ ออกทรงผนวดชรอยบรรพชาเพศนี้จักเป็นของมีคุณค่าโอฬารยิ่ง แล้วตรัสถามหนทางกับพวกนักเลงสุราเสด็จไปยังสำนักของหัตถิปาละดาบส หัตถิปาละ ดาบสทราบว่าพระราชาพระองค์นั้นเสด็จมาถึงแนวป่าจึงเดินสวนทางไปรับเสด็จนั่งในอากาศแสดงธรรมแก่บริษัท แล้วนำไปสู่อาสมบท ให้บริษัทบรรพชาทั้งหมด พระราชาแม้เหล่าอื่นส่งออกบรรพชาโดยอุบายนี้ถึงหกพระองค์ โยมนะ รวมพระราชาสระ โพ สระโพไคมไห มไห ขออภัยโยมตรงนี้ อ่านยากพอสมควรนะ รวมพระราชาสระ โพไคมไหสวะ ริยสมบัติออกบรรพชาเป็นเจ็ดพระองค์ อาสมมี ประมาณมณฑล สามสิบหกโยชน์เต็มบริบูรณ์หาที่ว่างมิได้ดาบสองค์ใดตรึกวิตกอย่างใดอย่างหนึ่งมีกามวิตกเป็นต้น หัตถิปาระดาบสผู้มหาบุรุษก็แสดงธรรมแก่ดาบสนั้น บอกให้เจริญพรหมวิหารภาวนาบ้างกสิณภาวนาบ้างดาบสเหล่านั้นยังฌานและอภิญญา ให้เกิดแล้วโดยมาก ในสามส่วน ไปบังเกิดในพรหมโลก สองส่วนอ๋อ ในทั้งหมด ดาบสทั้งหมดสามส่วนเนี่ยพอ สิ้นชีวิตแล้วก็ไปบังเกิดในพรหมโลกถึง สองส่วนโยม แบ่งส่วนที่สามออกเป็นสามประเภท ส่วนหนึ่งบังเกิดในพรหมโลกส่วนหนึ่งบังเกิด ในชะ กามาวจรสวรรค์ก็คือในสวรรค์หกชั้น ส่วนหนึ่งทำการบำรุงบำเรอแก่ฤาษีทั้งหลาย ก็คือว่าไม่ได้ฌานโยมนะเป็นอุปถากฤาษีนี่แล้วบังเกิดในสกุลสมบัติ คือกษัตริย์พราหมณ์และคหบดีเกิดในตระกูลสูงนะนักบวชเหล่านี้ที่ไม่ได้ฌานโยม เกิดในมนุษยโลกคำสอนของหัตถิปาลดาบส ทำให้มหาชนปราศจากทุกขติคือนรกกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ปิติวิสัยและอสุรกายด้วยประการฉนี้ สมาคมของ กุณฑาลบัณฑิตสมาคมของ มุข ภักกะมหาบุรุษ สมาคมของ จุลสุตะโสมะมหาบุรุษ สมาคมของอโยคระบัณฑิตและสมาคมของหัตถิปาลดาบสนี้ได้เป็นเช่นเดียว กับท่านที่ออกบรรพชา ในภายหลังเขาทั้งหมด ในลังกาทวีปนี้คือพระปทวีจาละกะ ธรรมคุตตะเถระ พระ พุทธเทวเถระผู้อยู่ในกตะ กันท การวิหาร พระมหาสังฆรักขิตะเถระผู้อยู่ใน ภัก คิรีวิหารพระมหาศิวะเถระ ผู้อยู่ในคามันตะปัปภาระวิหารพระมหานาคเถระผู้อยู่ในการะ วัน ลิมหามณฑปวิหาร สมดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าบุคคลพึงรีบขวนขวายในกรรมที่ดี พึงห้ามจิตเสียจากความชั่วเพราะเมื่อทำความดีช้าใจย่อมยินดีในความชั่ว คนเราจึงควรกระทำความดีโดยเร็วพลันทีเดียว ตรงนี้ใน ข้อความตรงนี้ท่านก็ยกมาอ้างนะว่าในสมัยที่ สมาคมต่างๆโยมล้วนแต่เป็นสมาคมของ พระบริษัททั้งนั้นนะ แล้วก็ท่านก็เปรียบเทียบกับสมาคมของ พระเถระทั้งหลายในสมัยพระพุทธเจ้านิพพานแล้วในลังกาทวีปโยม ที่ว่ามหาชนออกบวชมากมายในตอนนั้น พระบรมศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้ในปางก่อนตถาคตก็ออกสู่มหาภิเนษกรมอย่างนี้เหมือนกันแล้วทรงประชุมชาดกว่า พระเจ้าเอกุสารีในครั้งนั้นได้มาเป็นพระเจ้าสุทโธทนะมหาราชในบัดนี้ พระเทวีได้มาเป็นพระนางมหามายาปุโรหิตได้มาเป็นพระมหากัสสปะ นางพรามณีได้มาเป็นนางภัททกาปิลานีอาชาปารกุมารได้มาเป็นพระอนุรุทธะ โคปารกุมารได้มาเป็นพระโมคคัลลานะ อัสสปารกุมารได้มาเป็นพระสารีบุตร บริษัทที่เหลือได้มาเป็นพุทธบริษัทส่วนหัตถิปารกุมารได้แก่เราผู้ตถาคตชะนี้แล จบ อรรถกถาหัตถิปารชาดก อานิสงส์ของการไม่ติดในกามโยมแล้วก็ การบำเพ็ญ เนกขัมมะบารมีของพระบริษัทแล้วก็พุทธบริษัทในครั้งนั้นนะนะใครกลับมาเกิดเป็นอะไรญาติโยมก็จำเอาเองก็แล้วกัน พวกเราควรจะไม่ติดในกามอย่างไรก็นำไปพิจารณานะวันนี้เวลาหมดลงแล้วโยมนะ อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร